ใกล้สิปีใหม่แล้ว ขอบคุณปีสองพันยี่สิบสี่ที่สอนอิหยังมากมาย มอบบทเรียนอิหยังให้หลายหลายอย่าง แต่ทีหลังบ่ต้อง กูบ่ได้ขอ เฮ้ย
เอ้า เป็นอิหยังเดี๋ยวนี้คือบ่อั่นซมบ่ซื่นบ่ส่วงบ่หาวบ่หันแท้เป็นอิหยัง
คิดนำปัญหานี่ล่ะแม่ แต่ละมื้อแต่ละวันปัญหาหลายหลาย
โอ้ยก็อดเอานั่นล่ะผู้ใดก็มีเบิดทุกคนนั่นล่ะปัญหานั่น
ตั้งแต่ใหญ่มานี่ โอ๊ย จักพ้ออิหยังแต่ละมื้อ
อืม
เป็นหยังรสชาติการเติบโตเป็นผู้ใหญ่นี่ มันคือขมแท้ฮึ
โอ้ย มันสิบ่ขมจั่งใดมึงซะแตกตะเหล้าหั่นน่ะโอ้ย แต่ว่าค่ำมาแลงมาโทรหากันวื้นวื้นอยู่เพิ่นโพดพุ่นอยู่ร้านเหล้าพุ่นแตกลงไปบ่ให้มันขมจั่งใดเฮ้ย
โอ๊ย ก็รสชาติของชีวิตเนาะ
จ่มเฮ็ดหยัง
เฮ้อ ยาย โอ้ย เฮ็ดหยังแม่
อ่านหนังสือ
เออเธอ
นั่นแหละเนาะ
อ่านหนังสือ
อืม
บ่โอ้
แม่น
ย
เอ้ามานั่งลงคือหาวอดๆนี่บ่ได้หลับได้นอนซั้นบ่เดะไปเฮ็ดอิหยัง
บ่ โอ้ยก็ไถซีรีส์เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเบิ่งซีรีส์ไปหั้นล่ะ มันละเพลินตั่ว
ป๊าดเบิ่ง
ตีสามพู้น
เบิ่งกันฮอดตีสาม
เออ
โอ้ยก็เบิ่งคักเบิ่งแหน่เนาะมึงรู้บ่การนอนดึกนี่มันเฮ็ดให้คนเฒ่าไวเดะ
ฮะ คนนอนดึกมันเฮ็ดให้เฒ่าไว
เออ
โอ้
เฮ้ยเหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นแหน่ฮอยตีนกาบ่นั่นป๊าดหน้าย่นหน้ายับคุ้มตาก็ซ้ำบ่ปื้ออยู่ว่ามันคนอายุห้าสิบปีเอาโลดเฮ้ยเฒ่าก็เฒ่ากูนี่ค่ำมาแสงตะเว็นตกดินนอนเลย
ซั้นดอกติ
เออ
โอ้ เจ้าก็นอนแต่วันอยู่ตั่วล่ะ
เออ
เจ้าคือยังเฒ่าอยู่ซั้น อ้าย ข้อยมีเรื่องสิถามเจ้า
ถามหยัง
ข้อยมีสองข้อให้เจ้าเลือก เจ้าสิเลือกข้อใด ข้อแรกให้เจ้าอยู่กับข้อยตลอดไป
เลือกข้อสอง
ข้อสองยังบ่ฟังเลยว่าเป็นอิหยัง
ก็ช่างจะเลือกข้อสอง
อ้าย เจ้าฮักข้อยบ่
ฮัก
ฮักหลายส่ำใด
ก็ฮักหลายกว่าเมียเก่าพู้นล่ะ
เบ้ย เบิ่งผู้สาวเต้น คักเนาะ พู้นน่ะ เออ งามตั่วล่ะ
เอ้า ข้อยมักเบิ่งผู้สาวเต้นงามงามนี่ เจ้าเครียดให้ข้อยอยู่บ่
ฮะ
ข้อยมักเบิ่งผู้สาวงามงามเต้น เครียดให้ข้อยอยู่บ่
ข้อยสิเครียดให้เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเคยเห็นหมาแล่นไล่รถบ่
เคยอยู่ เป็นหยัง
มันรู้ว่ามันขึ้นขี่บ่ได้ มันก็ยังแล่นไล่เขา เจ้าก็คือกันหั้นล่ะ เบิ่งไปโลด วาสนาหมาขี้เหี้ยนไล่รถ
เอ้า อุ้ย ผู้ใดเปิดประตูถิ่มไว้ฮะเบิ่งดู นั่งเฮ็ดงานนี่บ่แม่นมันยุงหามไปเบิดแล้วบ่ บ่นอนบ่หยังก็บ่รู้จักเคาะบ่รู้จักตีเลยฝุ่นเต็มหนึ่งยุงก็ว่าซั่น
เป็นหยังเดี๋ยวนี้คือจ่มดีแท้
โอ้ยจมตัวยุงเข้าเปิดประตูถิ่มไว้ มันก็เข้าตัว เอามาแต่ไสนี่
มาแต่เรือนพู้นล่ะ
แม่คือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเทื่อคือบ่รู้จักเข้ามาหาพ่อหาแม่แหน่จักเทื่อ
โอ๊ย ก็งานหลายเนาะ เอ้า หนาวพร้อมหั้นล่ะ มีแต่นอน <laughs> เห็นแต่ซุมเจ้าโพสต์รูปคู่กัน เว้ย ซะแม่นหวานเนาะ
โอ๊ยก็โพดไปสลา
เอ้อ อีแม่ เป็นหยังเจ้าคือเลือกแต่งงานกับอีพ่อ
อุ๊ย แม่บ่ได้เลือก
บ่ได้เลือกจั่งใด
คันเลือกหั้นมันต้องดีกว่านี้
เอ้า
อย่าให้เว้าเถาะ ไป กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่เนี่ย
บ่แหล้วว่าสิมากินพี้ล่ะ
พุ่นไปหากินพุ่นไปเบิ่งอิหยังในตู้เย็นมีหยังไปหาเฮ็ดไป
หือ
มึงดูยจั่งแม่นมัน
เออ ตัวเอง
หึ
มื้อเช้าน่ะเราไปวัด ตัวเองคืออธิษฐานอิหยังโดนแท้
เป็นหยัง
ก็อยากรู้นี่แหละ อธิษฐานอิหยังโดนแท้
อธิษฐานว่าหยังว่าติ
อืม
ข้อยอธิษฐานว่า ขอให้เราเกิดมาคู่กันทุกภพทุกชาติ
แม่มันนี่ ชาติหน้าเจ้ายังสินำไปอีกอยู่บ่ โอ้ ให้มันจบแต่ชาตินี้ได้อยู่บ่นี่
ขอโทษเด้อที่อ่านแล้วบ่ตอบ ที่จริงข้อยตั้งใจสิบ่อ่านเลยหั้นล่ะ แต่ว่ามือมันไปกดถูกซื่อซื่อ